เราต้องกินข้าวแล้วเรากินเยอด้วยนะเอ้หนูไปแล้วหนูไปซื้อมาให้อีกนะเลี้ยงไหวไหมอะไหวค่ะผู้ชายหนูเลี้ยงไหวอยู่ดีค่ะ Oh my God Wow ハハハハ มาอยู่ในห้องโอ้โหฮะนเรานี่ดูคนที่คนที่ดูเราเมื่อกี้ที่เพิ่งแสดงเสร็จไปยังนั่งรออยู่เลยครับผมรอเดี๋ยวเราถ่ายครอเราอวนจะทำยังไงดีครับ เขาถามว่ามีเงินที่มีไหมครับคุณครับที่ต้อมบอกครับผิดตับผิดตับเล่นผิดเล่นผิดเล่นผิดผิดอันนี้ผิดอย่าไปงอที่บ้านนะครับทุกคนครับมีคนเล่นผิดมุกครับเด้อคืออย่างเล่นต่อแบบไม่เขินเลยนะฮะครับที่มันเป็นกชีพไหมคะไม่มีเลยครับผมกําลังจะยืนทางนี้พอดีเลย

แอบติดการเอาใจเธอเป็นใหญ่แอบติดใจใเธอมาใช้คำสั่งต่อให้มันจะบาแค่ไหนใจไมเคือจะยังเจอห้ามากองที่หน้าเธอมีความรักโดนส่ร้ายเบาเบาเจ็บจนหมอเขายิ่งจะยิ้มให้เธอกอดลมแค่อยากเข้าใจนะแค่ขอให้เธอได้ชอบก็เธอไนงะ 动感。 เป็นที่แรกเลยที่มีคอนเซนไลเซนบนนิ้วไห้ผมตักคนน่ารักมากและหลังจากนี้ก็จะมีคนเซนทั้งตัวทั้งจังหวัดจังหวัดวต้องมีเลย <laughs> นองชื่ออะไรนะงคนนี้อ,<ข>อะไรนะก็หอาหอวหอมนี้ไปพงนีไปบึงการครับเามไปดีตามไปดิ ถ้าตามกันได้ลนะลาคูจะกันดึกก็ได้จะดักเลยเลรอครับดักปนดักคือดักเออดักอะไรดักจีไอจีล้ะก็เดี๋ยวดูแท็กผมเขียนใครยิงไลมขอรูปเดียวขรูปเดียวบูอะไรบ้า